สงครามเป็นผลพวงที่เกิดจากความขัดแย้งระหว่างมนุษย์ที่มีความเห็นแตกต่างกัน แย่งชิงผลประโยชน์กัน ซึ่งนอกจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่สามารถพบเห็นได้ในหน้าประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกเอาไว้ บางครั้งในห้วงเวลาแห่งสงครามก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น และส่งผลกระทบอย่างมากต่อการรบในครั้งนั้นๆ ดังเช่น เจ็ด เหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการสู้รบ ที่ Abdulthaitube ได้รวบรวมเอามาฝากท่านผู้ชมครับ หนึ่ง สงคราม Mithridatic ครั้งที่สาม พักรบชั่วคราวเพราะดาวตก สงคราม Mithridatic ครั้งที่สาม เป็นการเผชิญหน้ากันครั้งสุดท้ายที่กินเวลานานที่สุดในบรรดาสงครามทั้งสามครั้ง ระหว่างกองกำลังของพระเจ้ามิธริเดทิสที่หก แห่งราชอาณาจักรพอนตัส กับสาธารณรัฐโรมัน ในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดสิบสามถึงหกสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล โดยเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้น ขณะที่นายพลลูเซียส ลิซิเนียส ลูคัลลัส ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาของฝ่ายโรมัน นำกองกำลังทหาร สามหมื่นสองพัน นาย เข้าต่อสู้กับกองทัพของพระเจ้ามิธริเดทิสที่หก ที่มีขนาดใหญ่กว่า ขณะที่ทั้งสองกองทัพเข้าปะทะกัน ทันใดนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครั้งใหญ่ขึ้น โดยบันทึกของพลูทาร์กนักประวัติศาสตร์ของชาวกรีกระบุว่า ในตอนนั้นท้องฟ้าแยกออกจากกัน ดาวตกร้อนระอุสีเงินขนาดมหึมาที่มีลักษณะคล้ายหัวหมูก็ร่วงลงมาถล่มสมรภูมิระหว่างสองกองทัพ แน่นอนว่าภาพเหตุการณ์อันแปลกประหลาดชวนตะลึงนี้ ได้สร้างความตื่นตกใจแก่บรรดาทหารเป็นอย่างมาก จนทั้งสองฝ่ายต้องถอยทัพถอนตัวออกจากการต่อสู้ทันที และเปลี่ยนไปต่อสู้กันในวันอื่นแทน ผลจากการที่ต้องเผชิญกับดาวตกทำให้การปะทะกันในครั้งนั้นถือว่าเสมอกัน โดยไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่คนเดียว แต่ว่าในท้ายที่สุดการทำสงคราม Mithridatic อันยืดเยื้อมาถึงสามครั้งก็จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายโรมัน สอง ยุทธการ Zappolino สงครามที่มีต้นเหตุจากถังไม้โอ๊ก ยุทธการ Zappolino เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นการสู้รบครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวระหว่างกองกำลังของเมืองโบโลญญากับเมืองโมเดนาในประเทศอิตาลี มีเรื่องเล่าขานกันต่อมาว่าถังไม้โอ๊กเป็นต้นเหตุที่ทำให้สงครามปะทุขึ้นมา โดยทหารของโมเดนาแอบลักลอบเข้าไปยังเมืองโบโลญญาแล้วขโมยถังไม้โอ๊กจากบ่อน้ำหลักของเมืองไป แต่ในความเป็นจริงแล้วสงครามนั้นเกิดขึ้นเพราะทหารของโมเดนาบุกเข้ายึดปราสาทของชาวโบโลญญาเอาไว้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมืองของสองกลุ่ม คือกลุ่มกราฟและกิเบลินส์ ฝ่ายหนึ่งหนุนหลังพระสันตะปาปา และอีกฝ่ายอยู่ข้างสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ โดยกองกำลังของโมเดนาที่อยู่ข้างกิเบลินส์ปฏิเสธที่จะส่งคืนถังโอ๊กด้วยความรู้สึกที่ถูกดูหมิ่น ส่วนชาวโบโลญญาที่อยู่ฝั่งกลุ่มกราฟจึงอาศัยเหตุผลนี้ประกาศสงครามทันที กองทัพโบโลญญาประกอบไปด้วยทหารราบติดอาวุธประมาณ สามหมื่น นาย พร้อมทหารม้าอีก สองพัน นาย เคลื่อนทัพไปยังเมืองโมเดนาที่ได้รับการปกป้องจากทหารราบเพียง ห้าพัน นาย กับกองทหารม้า สองพัน นาย ซึ่งแม้จะได้เปรียบด้านกำลังพล แต่ภายในเวลาเพียง สอง ชั่วโมงของการสู้รบ กองทัพโบโลญญาก็ถูกทหารโมเดนาไล่ตีกลับมาจนถึงกำแพงเมือง ทั้งยังทำลายปราสาทหลายแห่งระหว่างทางไปด้วย หลังจากบรรดาทหารโบโลญญาหลบหนีเข้าเมืองไป ทหารโมเดนาก็กวัดแกว่งถังไม้โอ๊กที่ปล้นชิงมาเพื่อเป็นการเย้ยหยัน โดยบางแหล่งข้อมูลนั้นได้ระบุอีกว่าทหารโมเดนาหยิบเอาถังไม้จากบ่อน้ำที่อยู่นอกประตูเมืองไปเป็นถ้วยรางวัลเพื่อระลึกถึงชัยชนะครั้งนี้ด้วย ซึ่งถังอันทรงเกียรตินั้นก็ยังคงอยู่ที่หอระฆังหลักของเมืองโมเดนาจวบจนทุกวันนี้ สาม การประลองกำลังของนักรบ สามสิบ นาย เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ช่วงสงครามแห่งการสืบราชบัลลังก์เบรอตง ระหว่างเคาท์แห่งบรัวส์และมงฟอร์ตแห่งบริทานี เพื่อแย่งชิงสิทธิในการครอบครองราชรัฐดัชชีแห่งบริทานี ซึ่งอยู่ในการดูแลของฝรั่งเศส การต่อสู้ของนักรบ สามสิบ นาย หรือ Combat of the Thirty นี้เคาท์แห่งบรูซและมงฟอร์ตแห่งบริทานีจะส่งนักสู้และอัศวินฝ่ายละ สามสิบ นายออกมาเป็นตัวแทนต่อสู้กัน ซึ่งด้านหนึ่งถือเป็นตัวแทนของกษัตริย์ฝรั่งเศส อีกด้านเป็นตัวแทนของกษัตริย์อังกฤษ หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือดมาหลายชั่วโมง อัศวินฝรั่งเศส สี่ คน กับอัศวินอังกฤษอีก สอง คนก็ถูกสังหารไป จึงมีการร้องขอเวลานอกเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ และกินอาหารเติมพลังก่อนจะกลับไปสู้กันต่อ หลังจากนั้นผู้นำฝ่ายอังกฤษได้รับบาดเจ็บ และถูกผู้นำฝ่ายฝรั่งเศสสังหาร ตัวแทนฝ่ายอังกฤษที่เหลือจึงจัดขบวนทัพในรูปแบบของการป้องกันที่แน่นหนา ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีจากฝรั่งเศสได้หลายครั้ง นายทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งจึงแก้เกมด้วยการควบม้าพุ่งตรงไปยังแนวตั้งรับของอังกฤษ ทำให้นักต่อสู้ฝั่งอังกฤษเจ็ดคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ท้ายที่สุดอังกฤษก็ยอมจำนนอย่างสิ้นหวังชัยชนะจึงตกเป็นของฝรั่งเศส โดยผลจากการประลองสรุปได้ว่าฝ่ายอังกฤษมีผู้เสียชีวิตไป เก้า คน ส่วนฝรั่งเศสเสียชีวิตไป หก คน สี่ สงคราม Anglo-Zanzibar สิ้นสุดลงภายใน สี่สิบ นาที การต่อสู้ระหว่างสหราชอาณาจักรและรัฐสุลต่านแซนซิบาร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถือเป็นสงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เพราะใช้เวลาต่อสู้กันไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ชนวนเหตุนั้นมาจากสุลต่านองค์ใหม่แห่งแซนซิบาร์ขึ้นสืบราชสมบัติโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกงสุลสหราชอาณาจักรตามสนธิสัญญาที่ลงนามไว้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ว่าด้วยเงื่อนไขการขึ้นครองราชย์ฝ่ายอังกฤษจึงถือเป็นเหตุแห่งสงครามและยื่นคำขาดกำหนดเส้นตายให้วางอาวุธและออกมาจากพระราชวัง แต่สุลต่านไม่ปฏิบัติตามจึงเกิดสงครามขึ้น กองกำลังของอังกฤษประกอบด้วยเรือลาดตระเวนสามลำ เรือปืนสองลำ นาวิกโยธินและลูกเรือหนึ่งร้อยห้าสิบนาย และชาวแซนซิบาร์เก้าร้อยคน รวมตัวกันที่บริเวณท่าเรือของเมือง ส่วนฝ่ายสุลต่านมีกองกำลังประมาณ สองพันแปดร้อย นาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเรือน คนรับใช้ ทาส และยามประจำพระราชวังอีกจำนวนหนึ่ง วางกำลังคอยปกป้องพระราชวังที่สุลต่านซ่อนตัวอยู่ โดยมีอาวุธสนับสนุนเป็นปืนกล ปืนใหญ่ และเรือหลวงของสุลต่าน เมื่อถึงเส้นตายตามเวลาที่กำหนดฝ่ายอังกฤษนั้นก็เปิดฉากโจมตี โดยการทิ้งระเบิดใส่พระราชวัง ภายในสองนาทีพระราชวังอันกว้างใหญ่ก็ถูกไฟเผาทำลาย ส่งผลให้หน่วยปืนใหญ่ของสุลต่านเกิดความสับสนอลหม่าน และไร้ประสิทธิภาพในการต่อสู้ จากนั้นอังกฤษก็เริ่มปฏิบัติการทางเรือ จนสามารถจมเรือหลวงของแซนซิบาร์ได้สำเร็จ ท้ายที่สุดธงบนยอดพระราชวังก็ถูกยิงตก และมีการประกาศหยุดยิง หลังจากการสู้รบผ่านไปเพียง สี่สิบ นาที แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่กองกำลังฝ่ายสุลต่านก็มีผู้เสียชีวิตไปถึง ห้าร้อย ราย ในขณะที่กองทัพอังกฤษได้รับบาดเจ็บเพียงคนเดียว ส่วนสุลต่านก็หลบหนีออกนอกประเทศไป ห้า สงครามสุนัขจรจัด สงครามนี้เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเหตุการณ์ที่เปตริสนับเป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตการณ์กรีกบัลแกเรียที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า โดยต้นเหตุเกิดจากกองกำลังบัลแกเรียยิงนายทหารกรีกเสียชีวิต โดยต่อมาทราบในภายหลังครับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากการข้ามเข้าไปในดินแดนของศัตรู ขณะที่กำลังไล่ตามสุนัขที่เลี้ยงไว้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวกรีกจึงเรียกร้องค่าชดเชยจากบัลแกเรียแต่ถูกปฏิเสธเมื่อผนวกกับความตึงเครียดระหว่างสองประเทศที่มีมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากการครอบครองมาซิโดเนียกับเทรสตะวันตก ซึ่งในครั้งนั้นก็นำไปสู่การทำสงครามเต็มรูปแบบถึงสองครั้ง คือสงครามบอลข่านครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม และการสู้รบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบนแนวรบมาซิโดเนียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ในที่สุดกองทัพกรีกจึงเปิดฉากบุกโจมตีเปตริสเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของบัลแกเรีย ซึ่งชาวบ้านพากันรีบเร่งจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธเพื่อปกป้องบ้านเมืองจากการรุกรานของเพื่อนบ้าน ซึ่งกว่าสันนิบาตชาติจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย ก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว ห้าสิบ ราย สงครามครั้งนี้ส่งผลให้กรีซต้องชดเชยค่าเสียหายจากน้ำมือของตนเองเป็นจำนวนเงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ภายในระยะเวลาเพียงสองเดือน ส่วนบัลแกเรียก็ชดเชยให้แก่ครอบครัวของนายทหารกรีกที่เสียชีวิต หก ยุทธการที่ลอสแองเจลิส สงครามที่รู้จักกันในชื่อการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ในลอสแองเจลิส The Great Los Angeles Air Raid เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบสอง เหนือเมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา หลังจากญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์เพียง สาม เดือน จุดเริ่มต้นนั้นมาจากการที่ได้รับรายงานการพบเห็นเครื่องบิน ยี่สิบห้า ลำเหนือน่านฟ้า พร้อมเสียงไซเรนโจมตีทางอากาศและคำสั่งปิดไฟ นายพลทหารปืนใหญ่ชายฝั่งที่ สามสิบเจ็ด จึงระดมยิงใส่อากาศยานดังกล่าวด้วยกระสุนมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นัด ซึ่งการตอบโต้ครั้งใหญ่ที่แสนวุ่นวายนี้ ส่งผลให้พลเรือนเสียชีวิตไป ห้า ราย โดย สอง รายนั้นมีอาการหัวใจวายจากความโกรธเกรี้ยวและเสียงระเบิด ภายหลังจากการโจมตีผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง เลขาธิการกองทัพเรือก็ได้ออกแถลงการว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดจากสัญญาณเตือนที่ผิดพลาด เนื่องจากความวิตกกังวลและความเครียดจากสงคราม แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีทฤษฎีสมคบคิดตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ว่านี่คือการโจมตีของญี่ปุ่นด้วยเครื่องบินจากเรือดำน้ำนอกชายฝั่ง หรือเป็นการโจมตีจากฐานทัพลับของญี่ปุ่นในเม็กซิโก นอกจากนี้ผู้ที่เชื่อมนุษย์ต่างดาวก็ยังเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการแทรกแซงจากนอกโลก โดยมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายที่เผยแพร่ในหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times ที่เผยแพร่ในวันถัดมาหลังจากวันที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามในอีก สี่สิบ ปีต่อมา คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สำนักงานวิจัยประวัติศาสตร์กองทัพอากาศได้สรุปว่าวัตถุนิรนามบนท้องฟ้าในวันนั้นที่จริงแล้วก็คือบอลลูนอุตุนิยมวิทยาที่ใช้ในการพยากรณ์อากาศ เจ็ด การพลิกสถานการณ์ที่ปราสาท Itter เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากยุทธการยึดปราสาท Itter ที่เกิดขึ้นหลังจากฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายไปแล้ว ห้า วัน กองพลทหารราบของเยอรมันยังคงเดินหน้าตามแผนเดิม คือการเข้ายึดปราสาท Itter ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐทีโร ประเทศออสเตรีย ที่นี่ถูกใช้เป็นเรือนจำพิเศษสำหรับกักขังนักโทษระดับสูงอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส ปอล แรโน กองพลเดินทางมาถึงในช่วงเช้าของวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พร้อมทหารประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย พยายามบุกเข้าไปในปราสาทและประหารชีวิตนักโทษที่ถูกขังไว้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้โดยง่าย เพราะต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังป้องกันที่ประกอบไปด้วยรถถังเชอร์แมนหนึ่งคัน ทหาร สิบสี่ นายจากกองทัพสหรัฐ นักโทษติดอาวุธและกลุ่มทหารเยอรมันที่แปรพักตร์ สิบ นาย กองกำลังป้องกันได้พยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ แต่ก็ใกล้ถึงขีดจำกัด เนื่องจากรถถังเชอร์แมนที่ใช้เป็นเกราะป้องกันปืนกลชั่วคราวนั้นถูกทำลายไป กระสุนปืนก็ใกล้จะหมด แต่ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนั้น นักเทนนิสฝรั่งเศส ชองโบโรรา ซึ่งเป็นนักโทษที่ถูกขังอยู่ในปราสาท ได้ตัดสินใจกระโดดข้ามกำแพงปราสาท รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งของศัตรู แล้วรีบวิ่งข้ามไปยังเมืองใกล้เคียงเพื่อขอกำลังเสริม กลยุทธ์ดังกล่าวประสบความสำเร็จ เพราะในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้น กองกำลังเสริมเดินทางมาถึงสามารถเอาชนะกองกำลังเยอรมัน และจับกุมฝ่ายตรงข้ามได้กว่า หนึ่งร้อย คน